มาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับมาแล้วครับวันหยุดสุดขีดนะท่านผู้ชมนะผมนำชุดเรือหนักมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะท่านผู้ชมว่าผมจะตามทีมงานของเรือเพชรโสธรนะท่านผู้ชมนะวันนี้ผมมาดักคอยที่จุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงบรรยากาศถึงภาพตอนที่เลี้ยวเข้าโค้งนี้นะโค้งหักศอกตรงนี้นะท่านผู้ชมต่อเนื่องจากที่มาจากวัดพนัญเชิงนะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันต่อครับจุดนี้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปรับชมกันมาแล้วด้วยนะท่านผู้ชมเรือเพชรโสธรลำไหนนะท่านผู้ชมคอยติดตามนะครับที่มากันเพราะว่าวันนี้ไม่รู้ครับว่าลำไหนเป็นลำไหนบ้างนะท่านผู้ชมเรือสวยเหมือนกันหมดพละกำลังของเครื่องยนต์มากมายมหาศาลกำลังของซีซีไม่ต้องพูดถึงและก็แรงม้าเรี่ยวแรงดีเหลือเกินท่านผู้ชมครับ คอยเสียบึ้มทุกลำลอยกันมาตั้งแต่ยังไม่พ้นคุ้งน้ำนี่มาเลยนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมครับว่าลักษณะการเข้าโค้งช่วงนี้จะเป็นเช่นไรนะวันนี้กับชุดนี้ครับที่มาครับชุดเรือหนักเพชรโสธรครับ ท่านผู้ชมครับตรงช่วงนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมนะนี่เขาเขาแปลนหน้ากระดานมานี่แบบเต็มแม่น้ำเลยนะท่านผู้ชมตรงนี้น่านน้ำนี้แม่น้ำป่าสักครับท่านผู้ชมครับสังเกตซ้ายมือสุดนะท่านผู้ชมที่เขาเกาะกลุ่มกันไปสามลำนะท่านผู้ชมนะเป็นลำเล็กนั่นน่ะแล้วก็คู่กันไปนะตีคู่ไหมเนี่ยครับเดี๋ยวซูมเข้าไปแบบนี้นะท่านผู้ชมครับเอียงไปแบบนี้เลยนะ วันนี้ได้เห็นตรงจุดนี้ครับยังไม่เคยมาให้เห็นเลยนะท่านผู้ชมนะเอาละครับวันนี้ดูตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลยกับซ้ายมือของท่านผู้ชมนะ เอาแล้ววันนี้เรือหนักเรือหนักแน่นอนครับจากท้องทะเลครับแบบนี้ทีมงานเพชรโสธรมาเองครับโอ้โหท่านผู้ชม เอาละครับดูสังเกตเอานะท่านผู้ชมนะนี่ครับเขาทำให้เป็นบานออกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจับให้ดูเป็นช็อตๆเลยดีกว่า จัดมาใกล้ๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมลำนี้นะชอบเป็นพิเศษเลยครับโอ้โหดิท่านผู้ชมเอียงมาเลยนะท่านผู้ชมนะคือเหมือนกับออกแรงเต็มที่แต่วัตถุที่นำมาน่ะคือเรือโป๊ะน่ะมันหนักครับท่านผู้ชมครับรอบที่มานี่หลายพันตันนะท่านผู้ชมผมบอกเลยหลายพันตันนะครับนี่ซ้ายและขวานะเรือควบซ้ายขวานะครับแล้วก็ตรงกลางนะโอ้โหวันนี้เต็ม เต็มพิกัดจริงๆครับกับทีมงานชุดนี้ที่มาแต่ผมแยกไม่ออกแล้วครับลำไหนเป็นเพชรโสธรนะท่านผู้ชมนะ เคยเห็นเพชรโสธรสีแดงๆก็มีนะท่านผู้ชมสีออกน้ำเงินก็มีนะตอนนี้อยู่ไหนบ้างไม่รู้นะท่านผู้ชมครับ จับตาดูกันเอาเองแล้วครับผม ท่านผู้ชมครับแล้วก็ตรงจุดนี้ท่านผู้ชมดูดิครับเมื่อกี้น่ะเขาแยกออกไปนะท่านผู้ชมนะบานออกไปแหละตอนนี้เขากลับมาตีรวมกันนะท่านผู้ชมอ่านี่เป็นโหนี่เป็นทักษะความสามารถอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับท่านผู้ชมเขากลับเอาเรือน่ะลากเรือโยงหน้าน่ะเข้ามารวมกันตรงนี้เห็นไหมท่านผู้ชมแล้วออกแรงขึ้นไปครับ กลับมารวมกันห้าลำเลยนะโอ้โหนี่สุดยอดจริงๆนะเป็นการทำงานที่ประสานกันจริงๆนะครับแบบนี้แบบนี้ครับมีให้เห็นในรายการปูพระเครื่องอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชม เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับโอ้โหหาจังหวะมานะเสียงมันอึกทึกคึกโครมเลยกระเทือนเลื่อนลั่นเลยนะท่านผู้ชมนะใครมีฝาหม้อที่ปิดไว้นะนี่ผมว่ากระเทือนแน่นอนนะท่านผู้ชมนะนี่ครับกับเรือหนักที่มาแบบนี้ท่านผู้ชมแล้วข้างหน้าเนี่ยทางนี้เป็นทางตรงนะท่านผู้ชมครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับดูครับ ทางตรงแล้วนะท่านผู้ชมดึงกันมาทั้งขบวนครับเบื้องหลังเป็นวิหารหลวงพ่อโตนะครับวัดพนัญเชิงตำปอกงนะแล้วก็ตรงด้านหน้านะครับที่เขาจะมุ่งหน้าขึ้นไปเนี่ยเป็นสะพานปรีดีธำรงนะท่านผู้ชมตอนนี้สะพานปรีดีธำรงเป็นเช่นไรนะครับผมถ่ายไปให้ดูนี่แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อตอนก่อนนั้นน้ำยังไม่ขึ้นนะครับถึงตรงตอหม้อสะพานนะตอนนี้มันจะท่วมตอหม้อสะพานไปแล้วท่านผู้ชมครับและทีนี้พอมากันห้าลำแบบนี้นะท่านผู้ชมมันต้องค่อยๆนะทยอยเข้านะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เอาละได้เห็นตรงจุดนี้บ้างนะท่านผู้ชมนะ ผมพยายามเฝ้าติดตามนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันให้เห็นให้รู้นะครับถึงวิถีการเดินทางของพวกพี่นักเดินเรือนะครับว่าเป็นเช่นไรยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด love กดชอบกดใช่จะกดอะไรก็ได้นะครับกดมาแล้วคอมเมนต์มาครับว่าอยากดูตรงไหนอยากทำยังไงให้ทำอะไรนะเป็นกำลังใจทักทายกันก็ได้นะครับเท่านี้ปูพระเครื่องก็ดีใจแล้วนะท่านผู้ชมครับกำลังจะเข้าสู่หมื่น subscribe นะท่านผู้ชมผมก็หวังให้มันเข้าสู่หมื่นหลักหมื่นเร็วๆนะท่านผู้ชมครับผมจะพยายามสรรสร้างผลงานแบบนี้เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องในช่วงฤดูน้ำหลากนี้ ความมันและความบันเทิงครับ สาระสะใจไม่ต้องพูดถึงกันแล้วตอนนี้เอามันไว้ก่อนนะชั่วโมงนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชม ยาวมาถึงด้านหลังแล้วนะเดี๋ยวให้มาเห็นกับตรงท้ายหน่อยนะนี่นี่แหละท่านผู้ชมเอาแล้วลำหนึ่งลำนี้แหละเห็นแล้วเพชรโสธรเห็นชื่อแล้วท่านผู้ชมอย่างน้อยก็คือขบวนนี้ที่มานะครับเป็นชุดเรือหนักของเพชรโสธรแน่นอนแล้วท่านผู้ชมครับ เอ๊ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวครับ เห็นไหมพี่เขาทำอะไรครับ เขามาเหมือนขยับขยับตรงอ่ายางนะที่รองอยู่ตรงหน้าเรือนะครับผมว่าเดี๋ยวเขาดันแน่นอนครับท่านผู้ชมครับจุดนี้นะครับเป็นทางตรงอยู่แล้วนะท่านผู้ชม ตรงท้ายเดี๋ยวดันช่วยกับโยงหน้าแน่นอนครับกระเตงข้างน่าจะปล่อยออกไปแล้วนะท่านผู้ชมครับที่เราเห็นกันน่ะจะปล่อยตรงช่วงวัดพนัญเชิงนะพอมาถึงตรงนี้ไม่มีกระเตงข้างที่อยู่ทางฝั่งซ้ายแล้วนะท่านผู้ชมครับมีแค่เรือโยงหน้าห้าลำนะแล้วก็เรือตรงท้ายอีกหนึ่งลำครับท่านผู้ชม กับเรือโป๊หนักอีกสี่ลำโอ้โหรวมกันมาเป็นหนึ่งพวงนี้ครับท่านผู้ชมครับ เต็มเลยนะ เต็มเลยแล้วเดี๋ยวค่อยๆปล่อยไหลเข้าสู่สะพานนะท่านผู้ชมซ้ายขวาเป็นตอหม้อสะพานนะครับอันนี้ต้องใช้ทักษะความชำนาญความสามารถและประสบการณ์นะของพี่ๆกัปตันทุกๆท่านละครับ วันนี้ตื่นเต้นดีผมชอบผมชอบบอกตรงฝนก็ตกด้วยนะท่านผู้ชมแต่ผมจะอยู่เอาให้จบนะท่านผู้ชมนะแล้วค่อยถอนกำลังกลับนะท่านผู้ชม เอาให้เห็นตรงนี้ก่อนนะว่าจะดันไหมแต่เขาปรับระยะแล้วผมว่าน่าจะดันนะ ช่วงหน้านะไหลลื่นนะท่านผู้ชมนะเสียงกำลังของเครื่องยนต์ไม่ผ่อนนะพ้นจากตรงนี้ไปนะท่านผู้ชมครับเลยสะพานปรีดีธำรงขึ้นไปนะท่านผู้ชมจะเป็นโค้งเอสอีกโค้งหนึ่งนะครับตรงที่วิไลการต่อเรืออยุธยานะท่านผู้ชมนะผมเคยไปถ่ายทอดเรื่องราวตรงนั้นให้แล้วนะครับแต่วันนี้ไม่ได้ติดตามขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะเอาไว้คราวหน้าครับนี่ครับท่านผู้ชมครับพูดกันถึงตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมผมบอกแล้วนี่แบบนี้ครับเรือโต่งท้ายช่วยดันแบบนี้นะท่านผู้ชม ให้มันเป็นแนวนะเป็นแรงนะครับตรงเข้าไปนะให้ผ่านกับตรงสะพานปรีดีธำรงขึ้นไปครับโอ้วันนี้ได้เห็นการทำงานตรงจุดนี้บ้างนะท่านผู้ชมครับปกติเราเห็นกันแต่ตรงวัดพนัญเชิงนะครับตรงวัดบางกระจะนะนี่ครับวันนี้ได้มาเห็นถึงตรงนี้แล้วนะท่านผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวผมค่อยๆตามไปให้นะท่านผู้ชมยันไปถึงนู่นน่ะเอาเอาไงดีเอาถึง เอาถึงอำเภอนครหลวงเลยไหมอีกสักชุดหนึ่งไหมตามได้นะท่านผู้ชมนะ ผมนิ่งบ้าๆอายุอยู่ด้วยนะท่านผู้ชมคอมเมนต์มาผมไปหมดอ่ะ จำได้ไหมไปกันไปยันปากนุ้งปากน้ำไปมาแล้วนะครับไปส่งพวกพี่ๆเขาออกทะเลนะท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวมีโครงการนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกำลังติดต่อกับเรืออยู่นะวีระวารีสามนะเดี๋ยวลงเรือเดี๋ยวลงเรือไปสัมภาษณ์กันบนเรือเลยท่านผู้ชมไปคุยกันกับบนเรือเลยไปดูเครื่องกันแบบใกล้ชิดเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวกำลังจูนวันกันนะครับจูนวันเวลารายละเอียดเดี๋ยวนำมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทีนี้บันเทิงแน่แหละท่านผู้ชมผมจะไปลงเองนะแล้วเดี๋ยวจะนำเป็นคลิปมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ ท่านผู้ชมครับเบื้องหน้าครับเข้าไปจะสุดหมดแล้วนะนี่เริ่มจะเข้าได้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมุ่งตรงกันต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านครับช่วงท้ายของรายการนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ปูพระเครื่องขอกราบอาราธนานะครับอำนาจบุญบารมีพระเดชพระคุณของหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับอำนาจบารมีของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุ้มครองปกปักรักษาผู้พี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับทำทุกภารกิจปลอดภัยครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกับผมใหม่ครับวันนี้กราบลาไปก่อนครับเพชรโสธรดุมาก